อ่า สวัสดีครับ อันนี้จากช่อง Baagadin นะครับ อันนี้เราก็จะไปออกทริปกันนะครับ กับปู่เบา นะครับ เดี๋ยวไงเราไปดูกันครับว่าเราจะไปไหนบ้าง ครับ ก็ หลังจากที่ไปทำพวงมาลัยมา ก็ได้รถกลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า เป็นยังไงกันมั่ง นี่ครับ ตอนนี้ผมถอดออก ให้ดูแล้วครับว่าที่เปลี่ยนมาเป็นยังไง นี่ครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ นี่การติดตั้งครับผม นี่ครับ ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถ เหยียบคลัตช์อะไรได้พอดีนะครับ ไม่ไม่ได้ติดอะไร นะครับ เดี๋ยวลองดูขึ้นไปดู โอเค มันจะอยู่ขาเราจะอยู่ใต้ พอดีนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะติดเลยป่ะ ก็ไม่ติดนะครับ โอเคพอดีเลย นี่ฮะ ทีนี้ก็ มาดูการหมุนนะครับ หรือว่าเนี่ย ต้องบอกเลยครับว่ามัน มันง่ายขึ้น เยอะอะครับ อ่ะใช้นี้เลยก็ได้ ถือว่า โอเคเลยครับ ขับง่าย เวลาเรา จะ เลี้ยวรถอะไรเนี่ย มันทำให้เรา สบายขึ้นครับ สะดวกขึ้น ซึ่งผมดูแล้วว่า มัน ผมสำหรับผมผมโอเคนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีว่าขับแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวจะไปดูตอนเลี้ยวกับตอน เอ่อ ขับดูว่ามันจะคงเคหรือมีผลอะไรหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ครับ เดี๋ยวเรามาลอง ดูกันนะครับว่า จะมีผลยังไง แล้วก็เครื่อง ตัวใหม่ บี ดี ยี่สิบห้า นี่ บอกเลยครับว่า โอเคเลยเยี่ยม สนุกเลยครับ อันนี้ครับ ปล่อยพวงมาลัยยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวเราลองโค้งกันว่ามีปัญหาอะไรไหม ก็ จากที่เปลี่ยนมา กับก่อนเปลี่ยนหลังเปลี่ยนนะครับ ผมว่าก็ไม่ไม่แตกต่างอะไรมากนะครับ มันก็เหนื่อยๆหนึบๆดีแต่เดี๋ยวเราจะไปลอง กลับรถดูนะครับว่า จะยังไง มันคือนิดหน่อยครับแต่ว่ามันไม่ได้ได้กลับเหมือนเหมือนรถใหม่นะครับแต่ว่ามันก็คืนปกติถือว่า ไม่แตกต่างจากเดิมนะครับ โดยรวมๆแล้ว โอเคครับผม